การวิเคราะห์ธาตุสีเนี่ยอาจารย์จะวิเคราะห์จากเซลล์เม็ดสีผิวใต้ผิวหนังนะครับเวลาวิเคราะห์เนี่ยอาจารย์จะต้องเอามาเทียบนะครับว่าเฉดสีแต่ละสีเนี่ยนะครับสีไหนมันทำปฏิกิริยาบวกหรือลบกับเซลล์ของเรานะครับถึงจะบอกได้ว่าเป็นธาตุไหนนะครับอาจารย์จะไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับมันคนละศาสตร์กันเลยนะครับมันจะใช้กันไม่ได้นะครับผิวของคนเอเชียเนี่ยนะครับยังไงเราเหลืองอยู่แล้วนะครับผิวภายนอกนะครับเป็นสีเหลืองนะครับแต่ว่าใต้ผิวหนังเนี่ยนะครับดูง่ายๆนะครับว่าเป็นอมชมพูหรืออมเหลืองนะครับคือถ้าเกิดเราดูใต้ผิวหนังนะครับเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราดูจากเซลล์เม็ดสีผิวใต้ผิวหนังหรือเรียกว่า undertone เราจะดูว่าถ้าเกิดใต้ผิวหนังเนี่ยเราออกเป็นสีแดงนะครับคือจะมีเซลล์ที่เรียกว่าเฮโมโกลบินนะครับเป็นเซลล์เม็ดสีผิวสีแดงอยู่ใต้ผิวหนังเราเวลาเราลอกหนังออกเนี่ยนะครับสีเราผิวเราจะมี2สีนะครับหนึ่งก็คือจะมีเคราทีนนะครับจริงๆมี3อันนะครับมีเคราทีนนะครับก็คือเป็นเซลล์เม็ดสีผิวสีเหลืองนะครับเกิดเรามีอันนี้มากเนี่ยเราจะเป็นอมเหลืองแล้วก็2นะครับเป็นเซลล์เฮโมโกลบินนะครับเป็นเซลล์เม็ดสีผิวสีแดงนะครับถ้าเรามีอันนี้มากเราจะเป็นผิวอมชมพูแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเมลานีนก็คือถ้าเกิดเรามีมากเราก็จะเป็นผิวดำนะครับเป็นผิวคล้ำถ้าเกิดเรามีน้อยเราก็จะเป็นผิวขาวนะครับมันจะมี3ตัวนะครับแต่ว่าตัวสำคัญคือเราจะดูว่าเราเป็นคนผิวอมเหลืองหรืออมชมพูนะครับถ้าดูง่ายๆนะครับคือให้ใช้ในแสงธรรมชาติเนาะเพราะว่าแสงไฟเนี่ยนะครับไม่ว่าไฟเหลืองหรือไฟขาวเนี่ยมันจะทำให้แสงเพี้ยนเพราะว่าแถบสีมันไม่ครบนะครับดังนั้นให้ใช้แสงธรรมชาติเนาะในเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะครับแล้วก็ไม่ยืนกลางแดดนะหลบแดดเข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็ให้ลองมองเข้าไปนะครับในใต้ผิวหนังของเรานะครับว่าออกแดงหรือออกเหลืองถ้าออกแดงเนี่ยเราเป็นคนผิวอมชมพูนะครับออกเหลืองนะครับเราจะเป็นคนผิวอมเหลืองของอาจารย์จะออกแดงเห็นไหมฮะแดงเนี่ยเรียกว่าผิวอมชมพูนะครับของอาจารย์มันออกแดงนะฮะมันจะออกแดงนะฮะออกแดงออกแดงออกชมพูเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าอมชมพูนะครับอันที่2ก็คือว่าถ้าอมชมพูอย่างเงี้ยก็จะเป็นได้2ฤดูสีหรือ2ธาตุสีนะครับจะเป็น winter หรือไม่ก็ summer นะครับหรือไม่เป็น winter เป็นธาตุน้ำแล้วก็ summer เป็นธาตุดินนะครับ ไม่ธาตุน้ำก็ธาตุดินนะครับก็ให้ดูที่ตาขาวนะครับแบบของอาจารย์เนี่ยตาขาวอาจารย์ขาวนะครับอาจารย์ไม่ได้หม่นนะครับ ตาขาวตาดำตัดกันชัดเจนอย่างเงี้ยจะเป็น winter หรือไม่ก็เรียกว่าธาตุน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดตาขาวหม่นจะเป็นธาตุดินตรงข้ามนะครับถ้าเกิดเป็นผิวอมเหลืองนะครับถ้าข้างในเราเหลืองเนี่ยนะครับถ้าเกิดตาขาวเราขาวจั๊วนะครับเป็นธาตุลมถ้าตาขาวเราหม่นนะครับก็จะเป็นธาตุไฟแต่อันนี้เป็นการวิเคราะห์ระดับ2นะแต่ถ้าเกิดระดับ3นะครับก็จะมีระหว่างธาตุด้วยนะครับแต่ละธาตุสีหรือว่าแต่ละฤดูสีเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นอีก4ชนิดนะครับสมมติว่าธาตุน้ำนะครับก็จะแบ่งเป็นน้ำธาตุน้ำล้วนธาตุน้ำผสมธาตุไฟธาตุน้ำผสมธาตุลมธาตุน้ำผสมธาตุดินนะครับหรือถ้าเกิดเป็นเรียกเป็นฤดูสีก็คือว่า winter นะครับก็เป็น winter summer winter autumn winter ล้วนเนาะ winter summer winter autumn winter spring นะครับก็จะละเอียดลงไปอีกนะครับเช่นนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสีธาตุไฟใช่ไหม แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นสีสมมุติว่าอันนี้เป็นสีครีมของธาตุไฟนะครับ อันนี้เป็นสีครีมของธาตุไฟผสมธาตุดินเห็นไหมหรือว่าอันนี้เป็น autumn อันนี้เป็น autumn summer นะครับ เห็นไหมว่าเฉดก็จะต่างกันอีกนะครับ มันก็จะลึกลงไปอีกนะครับ แล้วก็ลึกที่สุดก็คือเป็นการวิเคราะห์ในระดับ DNA เลยระดับที่ 5 อันนี้วิเคราะห์บนอวัยวะของเราเลยนะครับ เช่นตาดำก็ให้ดูสีดำส่วนตัวนะครับ ถ้าเราจะเป็นดูสีดำส่วนตัวนะ คุณธัญญาก็ดูที่ลูกตาดำเรานะครับเนี่ยใช้แว่นขยายส่องนะครับ หรือว่าใช้โทรศัพท์นะครับถ่ายก็ได้นะครับ แล้วก็ลองขยายดูนะครับ ตาดำเรานะครับ รอบตาดำจะมีวงทึบๆนะครับ เป็นขอบทึบๆ อันนั้นเนี่ยเป็นสีดำระดับ DNA ของเราเลยนะครับ ก็ แบบเอาแบบนี้นะครับมาเทียบนะครับ ว่าเป็นเฉดไหนนะครับ ก็จะได้สีดำที่เป็นสี DNA ของเราเลยนะครับนั่นคือลึกที่สุดแล้วนะครับ เพราะเป็นในระดับ DNA เลยนะครับคลื่นพลังจะตรงกับคลื่นของเรามากที่สุดนะครับ